สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกระป๋องนะคะ จากช่อง Kapong Patsy Story วันนี้กระป๋องก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกกันนะคะ วันนี้เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ค่อยมีแดด แล้วก็แวะทานข้าวที่ร้านข้างทางกันนะคะ จะเป็นร้านผัดไทย ร้านข้าวมันไก่ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางต่อเลยค่ะ พิกัดที่เราจะไปนะคะก็คือหน้าด่านเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ที่หน้าด่านนะคะเขาก็มีการปล่อยน้ำด้วยละอองฟุ้งถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปหน้าด่านสมใจแล้วเรียบร้อย เราก็จะขับรถขึ้นไปชมวิวบนเขื่อนกันค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่กระป๋องจะได้ขึ้นไปเพราะว่ามากี่ครั้งข้างบนเขื่อนก็ปิดตลอดเลย ข้างบนก็จะมีรถรางแล้วก็รถกอล์ฟให้เช่านะคะ
ทางเขื่อนเราก็ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวช่วยกันแยกขยะออกที่ลงถังด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล
วันนี้กระป๋องก็นัดน้องชายกับแฟนน้องชายมาด้วยนะคะ นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของเราแล้วก็น้องสะใภ้เลยนะคะทุกคน คนป่วยนะคะ คนป่วย แล้วก็ผู้ป่วยโควิด ที่เพิ่งหาย อุ้ยวิวสวยมากเด้อ วิวข้างบนเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะกระป๋องอยากจะบอกว่าเป็นวิวที่สวยมากๆขนาดมาในวันที่ฟ้าครึ้มๆนะคะก็ยังสวยขนาดนี้เลยแล้วถ้ามาในวันที่แดดออกฝนฟ้าเป็นใจอะค่ะคงจะสวยมากๆกว่านี้แน่ๆเลย พูดไม่ทันขาดคำฝนก็เทลงมาเลยค่ะ ไปจ้า7672จ้า ไปค่ะขึ้นรถค่ะ ตอนแรกค่ะเราว่าจะไปทานข้าวกันที่น้ำตกวังตะไคร้นะคะแล้วก็ไปนั่งเล่นกันต่อแต่เนื่องจากฝนตกเราต้องเปลี่ยนแผนนะคะก็เลยจะไปที่ร้านแกะกับบัวที่ปทุมธานีนะคะเป็นคาเฟ่ที่มีน้องแกะอยู่ด้วยค่ะทุกคน เอาอย่าไปเตะมันติละหนูลูก บ่ได้เลยค่ะ ภายในร้านนอกเหนือจากน้องแกะนะคะก็ยังมีมุมให้เพื่อนๆถ่ายรูปหลายๆที่เลยไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้าที่เป็นสีๆนะคะรวมไปถึงสะพานแขวนด้วย โชเฟอร์ง่วงนะคะ
ง่วง
<laughs>
เรือม่วงมันเป็น มัน
และอาหารมื้อนี้นะคะน้องชายแล้วก็น้องจอยเป็นคนเลี้ยงเราค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพมากๆเลยถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวกันอีกต่อไปก็ให้พี่เลี้ยงบ้างนะจ๊ะ
อันนี้ดูดีสุดละ
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ
กินเลยจ้า
ที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบ อย่างไรแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Kapong Patsy Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ